Welcome BACK to the Channel 2026 Toyota ได้ยกระดับความโดดเด่นของรถยนต์ SUV ขนาดกลางอีกครั้งกับ Toyota Corolla Cross 2026 ที่เปิดตัวพร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน โดยเฉพาะในตลาดประเทศไทย ที่ Corolla Cross ถือเป็นหนึ่งในรถยอดนิยมของคนเมืองที่ต้องการความคุ้มค่า และความอเนกประสงค์ในคันเดียว ตั้งแต่แรกเห็น Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้ดูทันสมัย และมีความสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ทรงเรียว พร้อม Daytime Running Light แบบคมชัดช่วยให้หน้ารถดูโฉบเฉี่ยว ส่วนกระจังหน้าได้รับการปรับดีไซน์ให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มความดุดันและทรงพลังขณะที่กันชนหน้าและหลังดีไซน์ใหม่ทำให้ภาพรวมของรถดู แข็งแรงและมั่นคงกว่าเดิมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลวดลายใหม่ ช่วยเติมเต็มความหรูหรา และความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ในส่วนของห้องโดยสาร Corolla Cross 2026 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่วัสดุภายในถูกยกระดับ ให้พรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งหนังคุณภาพสูงนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดี โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่มีระบบปรับไฟฟ้า และระบบระบายอากาศเพิ่มความสบายในทุกการเดินทางหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ พร้อมจอเรือนไมดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับโหมดแสดงผลได้ตามต้องการ เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเหมาะกับการใช้งาน ทั้งในเมือง และเดินทางไกลหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยเพิ่มความโปร่งสบายภายในห้องโดยสาร และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้าย ขวาทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Corolla Cross 2026 มาพร้อมขุมพลังไฮบริดเจเนอเรชันล่าสุดของ Toyota ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด ประมาณ 200 แรงม้าประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้ทันใจเมื่อกดคันเร่ง ระบบขับเคลื่อนยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการขับในแต่ละสถานการณ์ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงการทรงตัวที่ดีเยี่ยม ช่วยให้ขับทางไกลหรือเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อไฟฟ้า E4 สำหรับรุ่นท็อปที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และสมดุลในการขับขี่ทุกสภาพถนน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่รวมฟังก์ชัน ช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังรวมถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้จอดรถได้ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในส่วนของราคาคาดว่า Toyota Corolla Cross 2026 ในตลาดประเทศไทย จะเริ่มต้นประมาณ 1.0 ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซิน และรุ่นไฮบริดจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.5 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น และรุ่นย่อย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Corolla Cross 2026 ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Toyota ที่ตอบโจทย์ ทั้งความหรูความประหยัด และความปลอดภัยในรถคันเดียว